ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะไป raid บ้านนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เป็นการ raid เองนะทุกคนจะเป็นการแบบ ไปช่วย cover raid นะคือมีน้องใน clan ผมอะมาชวนให้ผมอะไป cover raid clan หนึ่ง clan อื่นอะไม่ใช่ clan ผมนะอืม ผมพวกผมว่างๆก็เลยมาทุกคนมากันหลายคนเลยใน clan อะ ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมได้เลยครับผมไป
เฮ้ยบ้านมันอัพปะเนี่ยบ้านมันเปลี่ยนทรงปะเนี่ย
บ้องขาวอยู่ในกล่องนะครับ
ขอเตียงอันนึงเลย
บ้องอ่ะ
เปลี่ยนทรง
วางเตียงให้แคน
เปลี่ยนทรงแล้ว
เปลี่ยนทรงใหญ่ขึ้นนะ
พี่โอให้พี่โอไปแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้ยกระตุก
เอาอะไรอ่ะเองเองเอาอะไร
เบเบแอดแอดแคนเขาคนนึงนะให้เขาวางที่นอนให้กัน
หนู
ที่ที่ที่นอนมาไหน
แอดไปแล้วพี่หนูให้หนูให้บิว
ขออันนึงพี่ขออันนึง
เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยในกล่องเนี่ยวางเลย อ่าแอดเพื่อนพี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยมันยิงแคมป์มันยิงแคมป์มันยิงแคมป์ มันยิงแคมป์มันยิงแคมป์ฮัลโหล
เฮ้ย
มันยิงแคมป์นะ
ไม้ข้างหน้าไม้ข้างหน้า
ระวังระวังระวัง ยิงแล้วยิงใหญ่แล้ว
มันยิงละมันยิงแล้ว
เกิดโคตรนาน
อัพแล้วอัพแล้วอัพแล้วอัพสวนแล้ว
พี่ทำอันนี้ให้
พี่ระวังแตกนะอยู่ตรงแหลม
ทำทำกำแพงบัง
พี่ทำอยู่พี่ทำอยู่พี่ทำอยู่ไม่เป็นไร
ยายบิวไปไว้
แคมแคมไม่แตกแคมไม่แตกหรอก
เออ
ก็บ้องขาวอยู่ในกล่องข้างในนะพี่ใครจะเล่น snipe เปล่าอ่ะผมมีคูณแปดอยู่นะ
บ้ายิงมานั่นแหละ
เออเอาไม้มาหน่อย
เลิกยิงละ
ตัวแคมแตกไอ้ตัวบ้องแตกตัวบ้องแตก
เปลี่ยนไปยิงตรงนี้แทน
ตัวบ้องแตกไปเอาได้ไหมเนี่ย
ตัวบ้องล้มตัวบ้องล้มตัวบ้องล้ม
ขอบ้องเหรอหรือ snipe ไอ้ซันซันวางกล่องเลยซันเองมีบิ้วอ่ะ
จีนผม
ไม่มีกล่องไม่มีกล่องไม่มีกล่อง
เฮ้ยยิงอีกแล้ว
ยิง
มีกล่อง
ยิงแคมป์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 
ไอ้ไอ้ คิริโตะพังแคมป์ดิ
เฮ้ยแตกแล้ว
พี่ระวัง
เรียบร้อย
ลงมาก่อนลงมา
กันอยู่กันอยู่กันอยู่
ตายตายตายตัวบ้องมันตายตัวบ้องมันตาย
ซ่อม
อะไร
วางที่นอนให้กูหน่อย
เดี๋ยวพี่ทำไอ้นี่ให้นะกำแพง
เจอกูไอ้เหี้ย ซันมันอยู่แคมป์เราอ่ะซันพังแคมป์ทิ้งดิ
พี่เรือแคมป์เลยก็ได้เรือแคมป์เลยก็ได้
เนี่ยกล่องอ่ะกล่อง วางวางเลยเนี่ยอยู่ในกล่องอ่ะ
พี่เอ็มโฟใครเอ็มโฟใคร
เบอัดมาอีกแล้ว
เดี๋ยวผมจัดของในแคมป์ให้
มันอัดมาอีกแล้ว
พี่ยิงพี่กันอยู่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 
เอาผมบอกพี่เอาผมบอกบิว
เบเอา
ไททันหน้าแคมป์ได้ปะ
มันยิงไม่โดนมันมันยิงไม่ถึงแคมป์
เบไปแอดกระเป๋าฉลามหน่อยน่าจะใช่เอาบิวให้เขา
ยึดดิยึดดิ
นั่งอยู่หน้าบิวอ่ะ
เบไปจัดบิวให้เขา
พี่เอ็มโฟใครพี่เอ็มโฟใคร
เฮ้ยมันออกมาพี่มันออกมาไปเร็วรีบหน่อยรีบหน่อย
บ้องตัวบ้อง
พี่วาง
ตัวบ้องเจ็บ
ทำนี้มันกำแพงมั้ย
พี่เอายึดกำแพงก่อนเลยยึดหอมันก่อน
ชนละชนแค่
โออีคีโออี
ตัวบ้องแตกตัวบ้องแตก
จีเนียน
ไหนวะ
บ้องอยู่บนหลังคาบนสุดอ่ะ
ให้แล้วให้แล้ว
น่าจะไปเก็บไม่ได้
ดูกำลังจะไปชุบเลยพี่
เฮ้ยเอาเอาเองคิดที่ตัวเองกับคุณสี่ไป
เออเออเออนั่นแหละล่อไปล่อไปเออสวยล่อไปล่อไปใครใครมีอีกใครดันบิวอ่ะ
ดันแล้วดันแล้วบิวบิวแพง
ดันแล้วใช่ไหม
ตรงหน้า
เดี๋ยวผมคอยเอาระเบิดไปเติมมาได้พี่
คนคนครบทำบิวซ้ายขวาเลยได้ไหมล่ะซ้ายขวาเลย
ปล่อยไปดิ
เออ
แปลว่ามีระเบิดอะดิ
เออเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่นอกกำแพงเลยแต่ตายอยู่ใครมีร่อนอ่ะ
พี่มันเห็นไอก่อนปะ
พี่พี่โอนหน่วงไหมมันโคตรหน่วงเลยวะ
ได้บิวไหมไอมีบิวนะ
อยากกินบิวกำแพง
แต่วางไม่ได้
บิวกำแพง
ไหนบิวกำแพงอยู่ไหนอ่ะ
น่าจะอยู่ฝั่งเดิมหรือเปล่า
ระวังบุ๋งนะไปยิงบุ๋งนะ
ไม่แน่ใจ
ตอนนี้ขึ้นขึ้น
ตรงนี้เหรอตรงนี้ตรงนี้
ได้
ข้างกำแพงด้านนอกใครอ่ะ
เพื่อนเพื่อน
ผมผมพี่
เอาเพื่อนเหรอคนเนี้ยชุดปีกเนี่ย
ตามเข้ามาแล้วนะ
ผมกด
บิวกำแพงด้านในแตกแล้ว บิวกำแพงด้านในแตกแล้ว
ใครวาง
เอาด้านนอกให้แตกเลยเอาด้านนอกให้แตกเลย
เออกำลังกำลังกำลัง
ตรงบิวด้านนอกอยู่ไหนไล่เช็คดิเตียงพี่พังหมดเลยมันมันยิงบ้องเสร็จเตียงพี่พังหมด
อ้าวใครใครมีเตียงมอบให้ทีนายก่อนเร็ว
ได้บิวยัง
ด่วนเลยใคร
ทีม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 ได้ไหมครับทีมได้ไหม
ใครเอายานะ
พี่ต๊อปพี่ต๊อป
พี่พี่พี่ทีมหน่อย
แต่ไอ้ข้างบน
เฮ้ยไฟ
ข้างบนอ่ะ
ไฟไฟถอยไฟ ถอยมา
พี่วิทย์
เปิดต่อเลยพี่เปิดต่อเลย
ไปดูให้เดี๋ยวเบนขึ้นมาดูให้พี่ประตู
ดันลงมาชุบหน่อย
พี่พี่
เฮ้ยเฮ้ย
มันยังอยู่มันยังอยู่
เจอมาแล้วมันอยู่บนหลังคา
ใครมีลูกบ้องขาวอ่ะ
มันอยู่บนหลังคา
ไม่บิวกำแพงได้ยังครับตอบผมหน่อยได้บิวกำแพงหรือยังหรือยัง
มันติดมันติดมันติดบิ้วหอกลมๆอ่ะพี่
ตรงไหนอ่ะ
หอกลมๆอยู่หลัง
เดี๋ยวเอาเหล็กก่อน
เฮ้ยมันล่อนเข้าได้นะน่ะตรงนั้นอ่ะ
ใช่
บนแคมป์เราอ่ะมันยังไม่ปิดข้างบนอ่ะไม้อยู่ในบิวนะ
ไอไอ
ไม้อยู่ในบิว
ไอพี่ขอ
พี่พี่
ไอพี่ขอกระสุนพระพี่ขอกระสุนหน่อยขอกระสุนฟ้าหน่อยขอกระสุนฟ้า
มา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 
เอาพี่ล้มว่ะ
มีคนอยู่ในหอนี่ว่ะใครอะ
เคลียร์เคลียร์เตียงยังเคลียร์เตียงยังเคลียร์ยัง
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
เฮ้ยระวังระวังมันยิงอัดนั่นไงกูว่าแล้วนั่นไงกูว่าแล้วมันยิงอัดมันยิงอัด
ตายตายตายมันตายมันตายมันตาย
อยากร่อนขึ้นไปเอาของแต่ป้อง
ไฟไฟ
เดี๋ยว
นั้นมันมันยิงมันยิงบ้องไม่ได้เพราะหนูยิงมันอยู่
ชิบหายแล้วพี่ตกรู
ไปเก็บนะ
พี่ตกรูอ่ะเวน
เอาชิบหาย
ไม่มีร่อนด้วยพี่
เอาใครเขาวิ่งหลุดอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยลูกบ้องอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวผมไปเก็บ
ต้องเจาะรูนะเนี่ย
เก็บลูกบ้อง
ต้องต้องต้องเลทตรงนี้ว่ะไม่งั้นออกไม่ได้หรือเปล่าวะ
ผมผมออกได้นะพี่ผมมีบ้องเอ้ยเอ้ยเนี่ยเลทเลยพี่
เจาะเจาะสักผนังอะไม่งั้นเดี๋ยวติดอยู่ในนี้เลยว่ะพี่ไม่พี่ก็ไม่มีเครื่องร่อนด้วยต้องเจาะผนังว่ะใครเจาะผนังได้ไหมเนี่ยเออสวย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 ด่วนเลยเดี๋ยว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 มันมาเอานั่นระวังผนังบนตัวเดียวเลยไอตัวที่มันยิงปืนนั่นน่ะ
บ้องอะไรพี่
ใช่ไอที่มันชอบยิงบุ๋งอ่ะ
แม่บ้องหาย
น้องโค้มมันตอนแรกอ่ะมันไม่ได้ยิงไงแล้วเมื่อกี้ไอ้นั่นเลยมาป่วน
แม่บ้องพี่มีอยู่นะ
ใครเนี่ย
ขอแม่บ้องได้ปะ
แต่ของพี่เป็นแม่บ้องแม่บ้องพี่เองนะ
ขอแค่แม่นะขอแค่แม่
โอ้โหแต่งตัวเหมือนเพื่อนด้วยแต่ก่อนเหล็กเนี่ย
แล้วของไฟไปไหนวะ
ไม่รู้หายไปแล้ว
อ้าวอ้าวแปด
เอายิงบล็อกใส่ตัวเองเหรอ
น้องอาร์ม
พี่ไอ้ว่าต้องปิดบันไดก่อนอุ๊ย
โอ้โหเด้งผมเด้งพี่
ได้ได้บิวแล้วได้บิว
หนูจะวางนะหนูจะวาง
วาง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 
ทีมฆ่าผมไปหน่อยพี่
วางไม่ได้พี่ต๊อบ
ผมว่าผมแหลกสกินระเบิดนี่แหละ
ตายอีกรอบ
ใครได้มีใครได้บิวไหมมีใครได้บิวไหม
ไอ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 วางละ
หรือทิ้งหรือทิ้งหรือทิ้งโอเคโอเคหรือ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 ออกให้หมดแล้วบีบิวมาบีบิวมา
ข้างบนมันเตียงใหญ่ว่ะไอ้รีบรื้อ
ทำหอทำหอขึ้นไปสูงๆหน่อยทำหอขึ้นไปสูงๆหน่อย
รื้อหมดเลยใช่ไหมพี่ต๊อบไม่เหลือเลยนะ
รื้อออกเลยรื้อออกแล้วบีบิวเอา
ทำหอใหม่
มันมีเข้าไปมีป้อมซ้ายฝาเลยนะ
แตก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 เอ็กเอ็กแตก
ไหนพี่นะพี่นะ
เอ้ยพี่มันจะไม่ติดบิวลงรถหรอ
ตรงไหนอ่ะ
มันมีบิวพีระมิดอีกบิวหนึ่ง
ใช่มีบิวพีระมิดเนี่ย
ใครที่ใครอ่ะ
ผมนะเนี่ยผมผมอันนี้ โดดอยู่นะ
ข้างล่างนี่ใครข้างล่างนี่ใครอ่ะข้างล่างนี่ใครอ่ะ
ยิง ยิงต่อยิงยิงยิง
บ้องแตกตัวบ้องแตก
ขวาแตก
ตัวบ้องแตก
โอ้โหยิงไม่ทัน
ไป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 
ขนาดขนาดขนาดกองยังไม่โหลดให้เลยพี่แม่งเลย
อันนี้ศพใคร
เอานะเอานะถอยถอยมาถอยมาจะผมจะวางระเบิดถอยมา
เฮ้ยเฮ้ยมันมี
อุ้ยนี่ไงเรียบร้อยเลยไอตัวบ้องโอ้นี่
ตัวบ้องแตกตัวบ้องแตกไปเอาบ้องไปเอาบ้อง
อันนี้ไว้
ตัวบ้องมันแตกได้บ้อง
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
โอ๊ย
ปั๊มยาเลยกู
โอ๊ยโอ๊ย
แม่งลากป้อมว่ะ
โอ๊ยทุกคน
ป้อมระวัง
ทุกคนตัวบ้องมันแตกแต่ไปเอาไม่ได้
มันแตกตรงไหนพี่ข้างบนใช่ไหม
บอลมียาอีกไหม
ต้องเอาบ้องมาต้องเอาบ้องมาครบครบครบป้อมอย่างเดียวอ่ะยิงบ้องยิงป้อมทิ้งอ่ะ
พี่นะนะน้ำมันมัน
ใครเอาบ้องอีกไหมอ่ะแต่ผมเอาไปให้
โอ้โหแตก
ตัวรูดแตกตัวรูดตัวรูดแตกตัวรูดแตกแล้วตัวรูดแตกแล้ว
มันยิงมันมันยิงมันยิงพี่มันยิงพี่ระเบิดที่โพตก
อยู่ไหนพี่ไอ้พี่จ๊อบอยู่ไหนอ่ะ
ชุบชุบพี่ต๊อก
เอาก็ก็ตรงที่ไอ้นั่นไง
เลยเลยเลย
ไอไอไอมาตีมา
เดี๋ยวพี่กำลังเข้าไปพี่กำลัง
ไอไออยู่กับ
อันนี้ผมนี่ผม
ไม่มีใคร
นี่ผมนี่ผม
ไม่มีคนครบไม่มีคนครบพี่เลยเมื่อกี้
ทีผมแตก
พี่ไอตัวบ้องแตกแต่เก็บไม่ได้เอายามาหน่อยค่ะเอายามาหน่อยโอ้พี่เอ็มเลือกหกสิบชอบชอบ
พี่เอ็มเอาเมายาพี่เอ็มเอายาผมดิไอ้อาร์
ผมยังอยู่ อันนี้อยู่เลยพี่ผมหลุด
เฮ้ยมันเอาบ้องออก
ได้มีบ้องไหมยิงบ้อง
ผมหลุดเฉยเลยตอนเล่นไม่หลุดมันหลุดตอนนี้สุดยอด
เฮ้ยมันลากป้อมลงมาแล้วอุ้ยเอ็ม
เก็บเก็บบ้องเก็บบ้องออกมาหน่อยเก็บบ้องออกมาหน่อย
มันตัวบ้องแตกอีกแล้วตัวบ้องแตกอีกแล้ว
เก็บเก็บป้อมเก็บ
คนมาเก็บศพนี้ด่วนเร็วๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผมโพไปอยู่มาเก็บเลย
โอ้โห
เคลียร์
มันลากป้อมลงมา
เคลียร์ป้อมบอกเคลียร์ป้อมบอกเคลียร์ป้อมบอกเคลียร์ป้อมได้ไหมใครใครถือบ้องใครถือบ้องมาเร็วมาเร็วใครถือบ้องมาเร็วสวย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 
โอ้โหพี่มันลากป้อม
ไฟไฟต้อง
โหเก็บหน่อย
หน้าอะไร
เก็บศพนี้
เคลียร์ป้อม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 เลยเคลียร์ป้อมเลยเคลียร์ป้อมเลย
ใครบินมาใครบินมากำแพง
ป้อมแตก
ร้อยเก้าห้า
แตกยัง
ไม่คุ้นใครยิงเลยไม่คุ้นใครยิงเลย
ยิงเลยยิงเลย ถ้าบินอ่ะยิงเลยไม่มีเราบิน
เฮ้ยมีฮัลโหลผมก็บินเมื่อกี้ผมบินเล่นอยู่
โอ้
พี่ไฟผมเชิญตี้พี่นะ
แค่นั้นแหละ
คิวเดี๋ยวพี่ออกเฟส
โคบก่อนโคบแป๊บนึงแป๊บนึง
มันเล่นในบ้านแล้วอ่ะมันไม่เคยมาเล่นกับคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โตมันจะยกป้อม
มาลากป้อมมามาลากป้อมมาพี่มาลากป้อมมามาลากป้อมมา
ผมเคลียร์
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
หาคนตัวเปล่าไปหลอกให้มันลากป้อมมาดีแล้วก็คนที่เหลือยิงมันอ่ะ
ปลาทูหลุดอีกโอ้โห
เคลียร์ป้อม
ไม่มีเตียงแล้ว
ตัวลากตายตัวลากตายตัวลากตาย
พี่เสือยิงกูไม่มีเตียงอะ
ป้อมแตกแตก
ตัวลากตายแล้วเออดีต่อเลย
อ่ะต่อเลย
มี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 บ้องอีกมีป้อมเดี๋ยวนะบ้องผมหมดแล้วเนี่ย
โอ้เวรกรรมมีบ้องซ้ายเอ้ยมีป้อมซ้าย
แต่แต่ยังแต่ยังแต่ยัง
ผมก็
ป้อมแตกยัง
เหมือนเหมือนแตก
ผมมอบยังไง
จอดต่อเลยก็ได้
มีคนบินมีคนบิน
ไม่มีไม่มียาเลยไม่มียาเลย
ผมวิ่งไปให้
ตายตัวบินตายตัวบินตาย
วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่แปดร้อย
มอบแล้วมอบแล้วมอบแล้ว
ระวังนะผมจะติดป้อมซ้าย
มีคนจะ
แต่ใครยาวๆผมก็โดดอยู่เนี่ย
มีคนจะชาร์จพี่แล้วว่ะ
ผมว่ากดเยี่ยม
ฮัลโหลฮัลโหลใครยาวๆฮัลโหล
ผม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 อยู่หน้าประตูมันเนี่ย
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งเอ็กเอ็ก
คนนี้ปะเนี่ยที่ผมกระโดดอยู่
ครับครับครับ
กระโดดอยู่นะ
ครับครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมา
เนี่ยผมกระโดดอยู่เนี่ยข้างกำแพง
ผมขอ
เออ
ไอไอเบลไดเพิ่ม
ผมผมผม
ไอเบลไดเพิ่มไม่มีเลยได
ป้อมก่อนพี่เดี๋ยวผมเข้าไปให้มันลากป้อมก่อน
ไปเอาได้มาหน่อยค่ะไปอยู่ที่นั่นอ่ะ
ได้กับ
นี่นี่
ตายอีกหนึ่ง
ผมมีได้เยอะผมมีได้เยอะ
เราต้องเคลียร์ป้อมก่อนเนี่ยมีใครมีบ้องไหน
ตายตัวอุดตัวแตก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 
พี่ท็อปได้อยู่ที่
ได้ได้ข้างหลัง
ได้ได้อยู่ที่พี่ไฟอ่ะนี่นี่นี่ตรงตรงทางเข้าพี่
ออกมานะผมจะเล็ดแผ่นไม้ออก
ต้องเคลียร์ป้อมใครถือบ้องใครมีมีใครมีบ้องไหมข้างหลังเนี่ยข้างหลังพี่มีใครมีบ้องไหม
เคลียร์เคลียร์นะเบ
มันต้องมันมันต้องมีคนมีบ้องถือถือถือคุมหลังไว้อะ
เบเอาลูกป้องมาคุมหน่อย
ผมผมมีแต่บ้องยิงคนอ่ะพี่
เออเหมือนกัน
เบเอาลูกป้องมาให้แถวหนึ่งเบเอาลูกป้องมาให้แถวหนึ่ง
โอ้ยแม่งตายหนึ่ง
ตายตายตายไอตัวตัวจะอุดตาย
เอาไม่เด็กพี่เดี๋ยวผมไปเข้าไปรอบป้อมให้พี่เข้าไปแบบให้ให้มันลากป้อมมา
ตัวเปล่าอ่ะเออ
บ้องในนี้หมดแล้วนะ
ของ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 ยิงไปยิงไป
ผมยิงเจาะประตูไฮเลยไปละ
เตียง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 
เอ็ม
พอพอก่อนพอก่อนพอก่อน
พี่ไฟ
ยิงป้อมยิงป้อม
สวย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 
เฮ้ยมาเล็ด
เข้าไปเข้าไป
มันดึงป้อมมา
ถอยถอยได้ปะ
ถอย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 
เอ้ยถอยถอยถอย
อุ้ย
ถอยก่อนข้างล่าง
มันลากป้อมมามันลากป้อมมาฮัลโหล
ป้อมไม่ได้
อยู่ไหนอยู่ไหน
ป้อมอยู่ข้างบนแตกแล้ว
ดันเข้าไปเคลียร์ป้อมเนี่ย
พี่ไฟ
ไอ้เคลียร์
เก็บหน่อยจูดี้
เบเบอยู่ในแคมป์มาเบ
โตโต
อยู่ค่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวาง
ปืนออกมา
เฮ้ยไฟเอ้า
นะอะไรนะ
เวนระวัง
ต้องเด็กป้อมน้าถ้าน้าถ้าเก็บได้เก็บก่อนนะผม
จะได้เขาเก็บไง
จู
จนบ้องดูสัน
จูดี้อ่ะตามมาหน่อยดิ
กล่องมันเต็มหมดเลยเว้ยเดี๋ยวไปวางใหม่ให้กล่อง
อะไรบอลบอลว่าอะไรเมื่อกี้
มันไหม้แล้วมันไหม้แล้วมันเคลียร์เคลียร์ป้อมหน่อย
เฮ้ย
เคลียร์ป้อมหน่อยเคลียร์ป้อม
มันลากป้อมมันลากป้อมวะ
เคลียร์ป้อมหน่อย
พี่เอ็มพี่เอ็มเอาของหน่อย
พี่ไม่มีบ้องแล้วอ่ะ
เอ็ม
เอา
เอาไปเอาไปเอาแม่บ้องไปด้วยอ่ะ
ไอ้ผมทองอยู่ซ้ายมือ
ไฟดันแตก
ยิงรอบป้อมหน่อยได้ป่ะผมจะแปะได้
พี่เอมาเอาของก่อนพี่เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้
พี่เอมเอมไปของเต็มเลยบ้องเนี่ย
เอ้าเวนขอโทษเพื่อน
กำลังเก็บของ
เอาป้อง
กลับไปที่
พี่เอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไม่เอาเหรอ
ของว่างข้างบน
ไอ้ถ้ามีลูกบ้อง
เอาเอาเอา
ยิง
เอาป้อมก่อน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 
เฮ้ยฮัลโหล
ระเบิดหมดเหรอ
ผมไม่มีลูกเขียว
ระเบิดหมดแล้วครับ
โทรมาเอาไปดิมาเอาบ้องไปบ้องเขียวอ่ะ
ไม่เอาอ่ะเนี่ย
ให้ให้อายิงอ่ะ
ผมไม่มีบ้องเขียว
พี่ไอยิงเคลียร์ป้อมเลย
ให้ให้อาพี่อายิง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอแหลกไปนะ
แตกแล้ว
ความแตกอะ
ศพผมมีได้อยู่นะนะเห็นศพผมใช่ปะ
ไม่เห็นว่ะ แม่งมั่วจัดเลยไฟ ที่พยายามจะหาอยู่เมื่อกี้
ชั้นชั้นไหน
ใจเย็นนะ
เอาเห็นละไดเก็บมาแล้วไฟ
ระเบิดมันหมดระเบิดเราหมดนะดิทำยังไง
แม่บ้องอยู่ที่พี่เอมอ่ะ
พี่เก็บไดมาแล้วนะ
เก็บของเราเคลียร์ของออกก่อนไปไปออกก่อนได้ไหมเนี่ยโครงปืนแม่งโคตรเยอะเลย
โอ้
มาเคลียร์ของก่อน
ไดอยู่กับพี่อ่ะ
เฮ้ย
มันเลยดื้ออะไรไม่รู้อ่ะ
ระเบิดผมหายเฉย
ไอไปรีนะใครก็ได้มาโกงไอคนหนึ่งได้ปะของไอเต็มตัวเลย
เฮ้ยมันลากป้อมอีกแล้วชิบหายเฮ้ยพี่เด้งเลยพี่เด้งเลยเด้งคาหน้าป้อมเลย
เฮ้ยเนี่ยพี่ใคร
สวยสวย
โอ้รอบนี้พี่
สองป้อมเลยสองป้อมเลยยิงได้สองป้อม
เมาระเบิดเมาระเบิดเมาระเบิดเนี่ย
โอ้รอบนี้พี่เกือบแตก
เลยอ่ะโอ้โห
งงจัดเลย
ตัวตัวมันชื่อจีนปะวะ
เฮ้ย
ตัวใครเนี่ยชื่อจีนเนี่ย
เฮ้ยมันพังเตียงทิ้งหมดเลยอะเตียงข้างนอกอะใช่ไหม
ตัวใครชื่อจีนตัวใครชื่อจีนใส่เสื้อแขนยาวเนี่ย
พี่พี่พี่
พวกเราเสื้อสีดำอะ
พี่พี่
ดึงผมหน่อยดึงผมหน่อย
นี่ไงไฟดึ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 ง
ใครกระโดดอยู่ในบ้านเขาอ่ะ
บอลไม่ได้เหรอชื่อจีน
นี่นี่ไอไออันเองอันเอง
มันเปิดประตูนะมันเปิดประตูนะ
ผมผมว่าระเบิดตรงนี้ออกมาระเบิดตรงนี้ออกมาแล้วเราต่อตัวกันไป
เฮ้ยลากป้อมลากป้อมโอเคสวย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 
มาถอยมา
อ๋ออยู่ป่ะอ๋อ
ขึ้นมาขึ้นมาต่อตัวหน่อยต่อตัวหน่อย
เอ็ม
มามาพี่
ไม่ได้นะพี่บอลผมว่าไม่ได้
ผมขอต่อโอ้โหเกือบตาย
มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วด้านข้างมาอีกตัวด้านข้างฮัลโหลมาแล้วนะมาแล้วนะลากป้อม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 มาแล้วนะ
มา
เฮ้ยมันลาก
เฮ้ยมันรับบ้างไงอะ
บอกแล้วว่ามันเตรียมตัว
ผมท้อง
ลองลองเอาไปหน่อย
โอวางก็บอกว่าโอ
เอามา
ได้เลย
แตก
โหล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 ตี
แต่ยังแต่ยัง
เฮ้ยมันโดดมามันโดดมา
เพื่อน
ไหนไหนไหน
อยู่ตรงนี้
ป้อมมันหมดยัง
นี่เบนี่เบนี่เบ
เยอะพี่
เอ้ยป้อมมันอยู่ป้อมมันอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือห้าเจ็ดช่วยด้วยยาหมดแล้ว
ตีนายเพื่อนเพื่อนบอกบิ้วอยู่ตรงนี้
มามาเอาที่พี่เบเบลงมานี่
น้องเบอยู่ข้างบน
ลงมา
มันมามันมันลงมาลงมา
เข้ามาหาผมเนี่ยเนี่ยตรง
เว้ย
ไฟระวังไฟ
ป้อมพุ่น
โหลโหลโหลนมันมุมนะ
เอาป้อมก้อนเอาป้อมก้อน
แปรอยู่แปรอยู่แปรอยู่ใจเย็น
โอเค
เฮ้ยมีคนคนหนึ่งต้องขึ้นไปบน
ป้อมแตกป้อมแตกแล้วป้อมแตกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดว่ะ
เนี่ยเพื่อนเพื่อนบอกตรง
ต้องคอยโคบอย่าให้มันลากได้
มันตาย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 ตัวเนียนตายตัวเนียนตายลากมาอีกป้อมแล้วนะมันลากมาอีกป้อมมานะฮัลโหลตัวลากตายตัวลากตายตัวลากตายโอ้โหลากสองป้อมเลย
มาถึงนั้นกูเกิดได้แล้วเนี่ยเอาที่นอนเหรอ
อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย
ได้มาเกิดครับ
พี่จะแปะใด
วางในบ้าน
จบเลยพี่ตาย
ในบ้านเนี้ย
เสือใบเสือใบ
มีตัวเนียน
ที่วางกูไม่ได้เลย
มีตัวเนียนอีกแล้วทุกคน
ป้อมเยอะจัด
พี่พยายามแปะใดให้เราว่ะ
แอบป้อมมันเยอะ
อืม
มันอยู่ใกล้บ้านบอดป้อมไง
ปิดแล้วปิดแล้ว
แม่งปิดแล้วว่ะ
โอ้ระเบิดตรงนั้นนั่นน่ะ
น้องขอโทษนะ
พี่นี่ให้อยู่พี่นี่ให้อยู่
จำไม่ได้
โอ้ลียังไม่ได้เลยสุดยอดเกม
เอาป้อมออกก่อนป้อมแตกป้อมแตกป้อมแตกหนึ่ง
ข้างล่างอ่ะ
ได้ป่ะโอ้
อุ้ยแม่งอัพเหล็กเลยชิบหาย
ได้อยู่
เฮ้ย
มันได้ของไปดิ
โหลนโหลนโหลน
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอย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 โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
แหลกเกินไม่เป็นไรครับ
ป้อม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 มันเอา
ไอพี่ฟุก
ได้ผ้าแล้ว
ผมค้าง
โอ้โหแม่งแม่งอุดว่ะ
นี่กำแพงกำแพงไฮอ่ะแต่
โอ้แม่งอัพเลย
ของหมดเลยของหมดเลย
ฮะ
โอวางยังโอ
ประมาณว่ะ
ป้อมแตก
ผมรื้อกำแพงให้ทุกคนจะได้เกิดง่ายขึ้นนะ
เออดี
เอาหาบิวกำแพงเนี่ย
แปะใดไหมพี่มีใด
แน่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 ตัวนี้จะแตกแล้วเนี่ยตัวนี้จะแตกแล้วตัวนี้จะแตกแล้วเนี่ยเห็นผมไหมเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยตัวนี้จะแตก
ไอ้ตรงนี้จะแตกแล้วไฟเออยิงบ้อง
เดี๋ยวนะถอยนะ
เออเอ้ยป้อมป้อมป้อมชิบหายเกือบโดนป้อม คนหนึ่งไฟอย่าเพิ่ง
บิวมันอยู่ตรงผนังผนังผนังฝ้าโต๊ะช่างมันอะ
น่าจะใช่
น้ำน้ำแปดได้ปะ
แปะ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 ตรงไหนแปะตรงนี้นะ
ระเบิดป่ะระเบิดป่ะ
เนี่ยแปดนะแปดนี่แล้วก็ได้ผมจะเลทป้อมทิ้ง
ไปแต่มันไม่แตกว่ะไฟเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องอีกนิดนึงอ่ะสิบลูก
มีการไม่แตกด้วยนะ
อีกนิดนึงอ่ะ ไม่ได้อุดยิง
โอ้โหป้อม
โอ้ยชิบหายแล้ว
เดี๋ยวผมเป็นแพทย์สนามเองพี่
ป้อมแตก
ตัวข้างในตายตัวข้างในตายตัวข้างในตายแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ยระเบิด
มันรับพายใหญ่เลย
ไอพี่มันลากมาอีกแล้วมันลากมาอีกแล้ว
เชี่ยไม่มีที่จะหลบแล้วพี่ไม่มีที่จะหลบแล้ว
ไอ้เหี้ยป้อมอย่างเยอะ
ห้องแม่งโล่งเกินไปอ่ะ
ป้อมมันสักร้อยป้อมได้ไหมเนี่ยโอ้โห
คือตอนนี้เข้าไปไม่ได้เลยพี่เข้าไม่ได้ออกไม่ได้เพราะว่ามันมี
น้ำมาให้ผมต่อหัวนะน้ำมาให้ผมต่อหัวนะ
ให้คนรอบป้อมจนกว่ากระสุนมันจะหมดเลย
ใครยิงอะไรอ่ะแรก
ยิงอะไรทิ้งไม่รู้พวกมันอ่ะ
ป้อมลังหนึ่งเอามายิงกับเอามายิงกับป้อมอย่างเดียว
เฮ้ยป้อม
อืออ้าว
เฮ้ยมันยิงไง
ตัวลากอุ้ยแตกเลยกูเรียบร้อยโดนลากว่ะ
มันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัว
เอื้ออันนี้ตายจริง
ป้อมหมดว่าหรือมันปิดวะ
มันปิดมันปิดป้อมมันปิดป้อมหมด
น้าลองหาทางหาเข้าต่อหัว
อุ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไงว่าแล้วมันเล่นสไตล์เดิมให้เราเจาะเข้าไปแล้วลักป้อม
ไอพี่มันปิดมันปิดเปิดป้อม
ใจเย็นโอ้มันมันอุดแล้วอ่ะไฟ
เก็บเก็บของดึงออกก่อนก็ได้
เอ้าหนูตัน
น้ำมาต่อหัวผมหน่อยครับ
แป๊บนึงมามา
โอเคป้อม
ต่อหัวตรงที่เดิม
แป๊บนึง
มันปิดหรือเปล่าป้อมหรือว่ากระสุนมันหมด
ไอไม่มีใครเก็บโคตรดี
เออสวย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 
ใครมีระเบิดเหลือบ้างบ้างเนี่ย
วิ่งส่งมาขับของได้ป่ะผมเจอผงขาวมันเรียบเลย
เอ้ยพี่เห็นแล้วพี่แล้ว
ไหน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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าไป
อาร์ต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 โอเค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 ได้ได้
ไหนไหนตรงไหนครับขนออกไปก่อนขนของไปก่อนเลย
พี่ขนให้พี่ขนให้พี่ขนให้เดี๋ยวพี่ขนเองไปพี่ออกแล้ว
เอาทุกอย่างเอาทุกอย่างปืนปืนเอาทุกอย่างเลยไหนไหนเห็นไหม
เดี๋ยวเอาแค่ผงขาวก่อน
ตรงตรงทางเข้า
หนึ่งสองสามสี่ผงขาวสี่ห้าร้อยอ่ะหนึ่งสองสามห้าร้อยอยู่ข้างนอกแล้ววิ่งออกมาแล้วจะเอาไหม
ห้าร้อยเหรอไอ้เหี้ยคนครับคนครับกูนอนว่ะ
อ่ะผงขาวผงขาว
เดี๋ยวไปทำซีโฟมมาแปะกำแพงตรงเนี้ย
เนี่ยอ่ะผงขาวผงขาวโยนให้แล้วนะ
ได้ยินเสียงเปิดประตู
โหลโหลใครใครมานะ ตรงตรงทาง
ตาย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 
เนไอ้พี่เนพี่เนขึ้นไปกับพี่มั้งพี่บิ๊ก
ผมเล่นแต่ใดอ่ะพี่
ผมอ่ะ
อ้าวขอโทษนี่เพื่อนเหรอเนี่ย
พี่ต๊อบพี่ต๊อบ
Sorry ขอโทษ
แต่งตัวเหมือนมันเกิน
แต่งตัวเหมือนมันอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวพี่เอาของไป พี่เอาของไปพี่เอาของไปวางก่อนชิปชิปประมาณ ชิปประมาณลังนึงอ่ะ
พี่ต๊อบที่ผมมีที่ผมที่ผมมีระเบิดนี่มาเร็ว
พี่เอ็ม
บอลบอลเดี๋ยวพี่เอาของมาทิ้งก่อนพี่เอาของมาทิ้งก่อน
พี่ผมขับรถเยอะพี่
เรียบเลยเนี่ยระเบิดเนี่ยเอา ไปไป
ตัวพี่เต็ม
คิริโตเก็บ
เอาไปต่อไปต่อไปต่อเลยเนี่ยได้เนี่ยทีโฟด้วย
ไม่ไม่ของเดี๋ยวพี่ทิ้งของก่อนใครว่างมาเก็บของในชิปนี่เป็นสอบสามสี่ร้อยเนี่ย
โอเคพี่โอเคผมผมได้ของของทำบ้องมาเต็มเลย
โอ้ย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 
ปืนเยอะเลยปืนเยอะเลยมาเก็บหน่อยมาเก็บหน่อย
โอเคพี่
เปิดกำแพงตรงเนี้ยเผื่อมันบิ้วปักกำแพง
วัดใจเลยใจเลย
ไหม
วัดได้ถ้าใจถึง
รอบที่ผมแรก
วัดใจ
ผมผมเลตอนแรกอ่ะพี่มันก็บักบักกำแพงอย่างงี้นะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนผมผมว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่าผมผมส่องดูแล้วไม่ไม่ใช่ แต่ว่าห้องนี้น่าน่าคิด
พี่เอ็มแป๊บนึงนะ ใครก็ได้เข้าตีไอมาอีกได้ไหม
อยากได้ยาตอนนี้ ยาหมดเลย
ตีกับพี่เอ็มสองคน
พี่เนมียาอยู่
พี่ไม่มีเลยอ่ะ
อันนี้ที่ผมเนี่ย
อุ้ย
โอ้พี่ผมกดไม่ได้
อ้าว เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมาชูพี่แทนได้ไหม
อ่าได้ได้ได้ออกที่กัน
ไม่ยาไม่ต้องแล้ว
ของมันตกของมันตกของมันตกเยอะเลยเก็บเอาเนี่ยข้างบนเนี่ย
ได้ป้อมได้ป้อมมาเหรอพี่ได้ป้อมมาเหรอ
โอเคพี่
ไม่รู้ว่า raid ออก ตรงตรงนี้มันมีเตียงนะผมจะ raid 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 ตรงนี้ออกนะถอยมานะถอยมานะถอยมานะ
ได้บิวเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยเนี่ยแปะวิวแล้วแปะแล้วแปะแล้วแปะแล้วเห็นบิวแล้ว
ทำไมโดนป้อมหนูซันยิงวะ
วางบิวแล้ววางบิวแล้วไม่ต้อง raid แล้ว
โอเคโอเคเรื่อยเรื่อย
ไม่ต้อง raid แล้ว
บิวแล้ว
เออได้บิวแล้วไม่ต้อง raid พอพอ
เรื่อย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 
โดนป้อมหนูตันยิง
หนูซัน
บิวแล้วเหรอพี่
เฮ้ยกล่องเครื่องมือกล่องเครื่องมือเสร็จกูละ
สวยดิบิวแล้วอ่ะ
เรื่อยเลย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 
อุ้ยโอ้โห
ยอด
ดินปืนเยอะดินปืนเยอะสวยงาม
ถ้าถ้าผมไม่ตายก็ไม่รู้นะว่าได้บิว
พี่เนม
ตายไม่มีเตียง
ขอยาได้ไหมเนี่ย
พี่อยู่ไหน
พี่พี่
โดนป้อมหนูซันรู้เลย
เนี่ยเนี่ยนะนะมาที่ผมเนี่ยยายา
พี่ผมนี่นี่
เออขอยาใหญ่โอเคสวย
ตรงไหน
หนูซันปิดป้อมก่อนได้เปล่า
ไหมอาร์ตที่ไหม
เมื่อกี้มันติด เมื่อกี้มันติดป้อมตรงไหนอ่ะ
โอเคทุกคนก็ raid แตกเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนจริงๆผงขาวที่ได้มันเป็นลังเลยนะจริงอยู่กับอยู่ในตัวไฟเดย์ไงไฟเดย์เป็นคนหยิบไปรอบแรกไอ้ที่ผมหยิบมาตอนหลังมันเป็นที่เหลือเออ ก็คือแบบเยอะมากเลยนะเขาไม่ยอมคราฟหนี คือได้ของมาเกือบทั้งหมดเลยอ่ะอืมก็นั่นแหละครับ ก็จบกันไปนะทุกคนไปไปช่วยเขาโค raid บ้านนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกผม raid เองนะเป็น clan อื่นนะทุกคนไปช่วยเขาเฉย ก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ทุกคนกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ จะได้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปลงเซิร์ฟใหม่หรือว่าจะไปช่วยใครก็ติดตามกันเหมือนเดิมนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย